สวัสดีครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาเข้าสวนครับ พาพี่น้องหาชมฮั้วชมสวนนะครับ บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องนะครับ สิพาพี่น้องเลาะต่อนะครับ เลาะเข้าสวนกล้วยนะครับ เลาะต่อครับพี่น้อง เลาะชมสวนนะครับ บรรยากาศสวนกล้วยครับพี่น้อง ชมบรรยากาศที่สวนกล้วยนะครับ ยามแลงนะครับ เลิกงานมาแล้วนะครับ เข้าฮั้วเข้าสวนครับพี่น้อง เลาะชมฮั้วชมสวนครับ บรรยากาศยามแลง บักนาวครับ อันนี้ต้นบักนาวครับ มะนาวนะครับ มะนาวนะครับ นี่เป็นต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยนะครับ อันนี้ต้นแคนะครับ ต้นดอกแคนะครับ สวนผสมผสานนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ พาพี่น้องเลาะต่อนะครับ พาพี่น้องมาเลาะต่อนะครับ บุกป่านะครับ บุกป่า อันนี้จะเป็นต้นน้อยหน่านะครับ น้อยหน่าคือบักเขียบครับพี่น้อง บักเขียบนะครับ ต้นบักเขียบนะครับ พาพี่น้องบุกป่านะครับ เลาะชมป่านะครับ ต้นมะเขียบนะครับ ก็น้อยหน่านะครับ พาพี่น้องบุกป่าเล่นๆ นะครับ กล้วยต้นนี้ก็หลายหวีนะครับ กล้วยต้นนี้หวีหลายหลายครับพี่น้อง แต่บ่สมบูรณ์ปานใดครับ ครับ บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ กล้วยหลายหลายครับ มีแต่กล้วยนะครับ ครับ กล้วยทั้งนั้นเลยนะครับ กล้วยทั้งนั้นนะครับ พาพี่น้องชมต่อเลยนะครับ เลาะต่อนะครับ เข้าฮั้วเข้าสวน บรรยากาศยามแลงนะครับ ยามแลง ต้นบักฮุ่งครับพี่น้อง มะละกอนะครับ มะละกอ บรรยากาศยามแลงก็ประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง ตะวันจะส่องนะครับ มะละกอนะครับ บักฮุ่งนะครับ นี่ก็ผักบุ้งครับพี่น้อง ผักบุ้งงามงามครับพี่น้อง ผักบุ้งงามหลายครับ ตะวันส่องตานะครับ ผักบุ้งงามหลายครับ นี่จะเป็นบ่อปลาครับ บ่อปลานะครับ พาพี่น้องบุกต่อครับ ลุยป่ากล้วยอย่างเดียวครับ ยามแลงครับ นี่เป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ต้นไผ่นะครับ ยุงก็หลายครับพี่น้อง บุกป่าไผ่ อันนี้ต้นกระชายนะครับ จะเป็นต้นกระชายนะครับ กระชายนะครับ รอต่อครับพี่น้อง พาพี่น้องบุกป่าต่อครับ ลุยต่อครับพี่น้อง ลุยป่ากล้วยนะครับ โอ้ ทางนั้นก็ได้กล้วยนะครับ ขี่จักรยานมาตัดกล้วยนะครับพี่น้อง ปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วยครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ พ่อใหญ่ลาวก็ได้กล้วยไปแล้วนะครับ เมือเฮือนนะครับ ได้เมือเฮือนแล้วครับ ปั่นจักรยานนะครับ ไปแล้วครับ ไปอาดลาดเลยครับ ครับ บุกต่อนะครับ มาเบิ่งนะครับ สวนลุงพรนะครับ กำลังสอยบักฮุ่งนะครับ ไปตำกินแลงครับ สอยบักฮุ่งตำกินแลงนะครับ ครับ ต้นบักฮุ่งนะครับ กำลังสอยอยู่นะครับ กำลังสอยบักฮุ่งนะครับ ไปตำส้มนะครับ กินสุกก็ได้ครับพี่น้อง กินสุกก็หวานนะครับ กำลังสอยนะครับ สอยมะละกอนะครับพี่น้อง สอยมะละกอนะครับ สอยมะละกอนะครับ ต้นนี้นะครับ
ยังไม่แดง
ยังไม่สุกเลย
มันแดง
ใช่แล้วครับ บักฮุ่งนะครับ ไปตำส้มกินแลงครับ พอได้แล้วนะครับ ได้บักฮุ่งเมือตำส้มนะครับ พาพี่น้องเลาะต่อครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็มีแต่กล้วยครับพี่น้อง ทั้งกล้วยทั้งบักฮุ่งครับพี่น้อง บักฮุ่งหลายๆ ครับ ต้นนี้กินสุกก็แซ่บนะครับ ต้นนี้กินสุกแซ่บแซ่บครับ อันนี้ก็กล้วยนะครับ กล้วยหลายๆ ครับ พาพี่น้องเลาะต่อนะครับ ชมบักฮุ่งแล้วก็ชมกล้วย พาเลาะต่อนะครับ เลาะสวนต่อครับ ครับ อันนี้ก็บ่อปลาครับพี่น้อง บ่อปลานะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งปลานะครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งปลานะครับ เบิ่งปลาก็ดีนะครับ ปลาสลิดนะครับ เลาะเบิ่งปลาครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งปลานะครับ หาอยู่หากินนะครับ ยามแลงนะครับพี่น้อง เข้าฮั้วเข้าสวนนะครับ คือเก่านะครับ ครับ ลูกปลานะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งปลาครับ เลาะหาอยู่หากินนะครับ ยามแลงนะครับ เลิกงานมาแล้วนะครับ เลาะอยู่หากิน ปลาตัวใหญ่ครับ เบิ่งปลาตัวใหญ่นะครับ ให้พาพี่น้องเลาะต่อครับ พาพี่น้องเลาะต่อนะครับ เลาะสวนนะครับ นั่นก็จะเป็นบักหอยนะครับ น่าจะเป็นบักหอยนะครับ สวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดครับพี่น้อง ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนะครับ เป็นสวนผสมผสานครับพี่น้อง ตามรอยพ่อนะครับ สวนผสมผสานนะครับ ปลูกข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็พรวนดินนะครับ ปรับแต่งหน้าดินใหม่นะครับ ปรับแต่งหน้าดินใหม่นะครับ เพื่อจะทำการปลูกใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้นพริกนะครับ พริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนู อันนี้ก็ฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจุหรือกิมจูนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ซื้อพันธุ์มานะครับ พริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พาพี่น้องมาชมฮั้วชมสวนคือเก่านะครับ อันนี้ว่าตะไคร้นะครับ พี่น้อง ตะไคร้นะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ นะครับ เบิ่งปลาครับพี่น้อง เบิ่งปลานะครับ ปลาหลายหลายครับพี่น้อง ครับ ในน้ำมีปลานะครับ ในนามีข้าวนะครับ บ่อของเราถ้าเลี้ยงปลาก็มีปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมอนะครับ ลูกปลาหมอนะครับ ปลาหมอนะครับ นี่ครับ ปลาช่อนก็มีนะครับ นี่ปลาหมอนะครับ ปลาหมอขึ้นมาแล้วนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งฮั้วนะครับ เบิ่งชมปลานะครับ ครับ ปลาหมอนะครับ ปลาหมอขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปลาหมอนะครับ ลูกปลานะครับ หลายๆ เลยนะครับ ปลาหลาย ในน้ำมีปลานะครับ ชมนะครับ ใสๆ เลยนะครับ ชม ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ